สวัสดีพี่น้องค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนะคะ และอีกแค่ สี่ วันเท่านั้นนะคะ กับไลฟ์สดกลุ่มปิดรัตนศิลป์อินตาไทยราชนะคะ กับ อี พี หนึ่งค่ะพี่น้องมีมาอัปเดตนะคะ ฉากเฮากะใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะพี่น้องเหลืออีกนิดเดียว เหลืออีกนิดเดียวเท่านั้น นี่นะคะ สู้ๆค่ะ
ไลฟ์เสร็จแล้ว
แล้ว เหลือแค่นิดเดียวนะคะ อ่ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องค่ะมาอัปเดตมื้อนี้ วันนี้นะคะก็มีการติดตั้งระบบไฟนะคะ ในส่วนของเวทีนะคะ นี่เลย ทั้งเซตระบบนะคะ ระบบไฟสวยๆนะคะ จากมีเพียรกรุ๊ป พามาเบิ่งทีมงานค่ะพี่น้อง อืม
เนี่ยครับเนี่ยครับงามเดี๋ยวมาก มันคือว่าเรียก
ทีมงานนะคะ
เอาว่าเรียกอีกด้วย
กำลังเริ่มนะคะ เริ่มลงมือนะคะ
เก้าสิบห้า ร้อยสิบครับ ร้อยสิบร้อยสามสิบ แล้วก็ร้อยห้า
ไม่เป็นทางตัวตีละ
ร้อยเก้าแล้วก็ได้ อ๋ออาจารย์ไปร้อยห้าสิบเลยครับเอ่อร้อยเจ็ดสิบเลยครับร้อยสามสิบร้อยสามสิบร้อยเจ็ดสิบร้อยเก้าสิบครับ
ดีทีมงานอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้ากันมาหอโดนหรือเปล่าคะสวัสดีค่ะ
สักพักเลยครับ
อันนี้ร้อย
ทีมงานอาจารย์จวนนะคะ กำลังเสร็จแล้วติดตั้งค่ะ
นะครับอ่าร้อยสามสิบ
เขาได้ใส่พอสิบสองตัวป่ะ
ได้ใส่พอดีครับ
เอาได้ใส่พอดีโอ้ยใส่สองพอดี
ครับก็เอามาสลับมาเฮ็ดได้พอดี สวัสดีครับสู้ๆครับ
ทีมไฟนะคะกำลังติดตั้งระบบนะคะ
อันนี้สองร้อยสิบสองร้อยสามสิบสองร้อยสิบสองร้อยสามสิบ อาจารย์ด่วนดูแลประจำอยู่เจ้าวงเดือนนี่เด้อว่า
สองร้อยสิบ
หาคนใส่ล้อ
ที่ว่าอะไรว่าเทสทุกคนเหรอ
ผมสีส่วนมากตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วครับ
เนาะนี่ลีเนาะแต่ว่าเขาก็ถึงเล่าอีหลี
เหมือนครับผมอีส่วนมากแต่รอบที่แล้วแล้ว
เขาก็ถึงเล่าแม่เฮาแม่เนาะ
ครับ
อ้าตัวสนุก
ผมก็เกรงใจพี่ย่าเนี่ยมันไปเห็นหยังผมก็ต้อง
เป็นหยังอยู่เจ้าดอกปานนี้เจ้าคือว่าอยู่
เออ เกรงใจกันอยู่เนาะ
คนบ้านดอนกอยเพิ่นมาอยู่น้ำเฮาแต่แต่ปีผมอได้แล้วจะได้หัวกับหูแจกับอาจารย์ด่วนแม่จะเบิ่งอยู่
อ๋อแสดงว่าสองหลอดเนี่ยสองหลอดมันเที่ยงหนาไปเลย
แมนแมนมันเป็นเคี้ย
เออ
เป็นเคี้ย
แต่ถ้าวันไรไรเช็ค เออ
สองหนึ่งศูนย์แล้วก็สองสามศูนย์ครับ
แอน ไปแล้วที่หลอด
ก็ดีเลยพี่เลยจะได้หู
ฮะ
เขาเห็นอะไรเขาก็ได้หู มึงเห็นมึงหูหลาย
แต่เรียนเรียน
หูไปนำ
ได้ความรู้
ครับ
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบนั่นเลยนะ
ถึงก็สายสัญญาณที่เป็นกระโตมัน
ตัวตัวตัวนี้เขาติดตั้งตั้งที่ไหนนี่ครับ
สายสัญญาณคือ
ครับตั้งด้านหน้าอยู่ที่ไหน
สายสัญญาณเรียนไม่เบิ่ง
ได้สาม
เอาไปเสียบตัวนั้นเลย
เพราะว่าที่ยอมสาม ต้องต้องจับใส่สาม
ประมาณ เพิ่นบ่ทันได้นั่นเพิ่นบ่ทันได้โปร บ่ทันได้ไรอัน
ไล่ไล่ไล่
อาจารย์ไร แลนเด้อเพิ่นไล่แล้ว
อะไรนะ จำกันตัวท่านเดียว
เรียนตรงมั้ย เรียนเนี่ยอะไรไง
อันนี้บ่ทันตั้ง
ไม่ได้ตั้งกันเดี
อันนี้มันบ่ทันได้ติดด้วยสิ มันบ่ติดแม่นบ่เห็นหน้าจอไหม
เต้ครับ เดี๋ยวมันจะเปิดครับมันจะเปิด เปิดตัวทีก่อน
ตัวนี้ร้อยห้าสิบเด้ออาจารย์
เนี่ย
แม่นแล้วเนาะ
ตั้งเนี่ย
นี่เด้ร้อย สายสัญญาณ
แต่ที่นี่หลายก็หลายทีคุณอยู่นั่นนั่นอยู่ไหน หลายสายหมด
เขาเป็นสายอย่างนี้
ร้อยเก้าสิบ
จะเป็นเบื้องหลังนะคะ ของทีมไฟนะคะ จากอาจารย์ด่วนนะคะ
หน้าจอมัน
มีเพียรกรุ๊ปนะคะ ตอนนี้กับคนกับคุณมาถึงได้บ่โดนค่ะ มาหอดคุณก็เริ่มปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเตรียมนะคะ เตรียมไฟ
อ่ามาแล้ว
คาดว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงนะคะ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
เป็นกระพันลมเพื่ออย่างไงเนี่ย เนี่ย มันต้องมีอย่างนี้ด้วยน่ะเนี่ยอยู่ตรงหลอดเนี่ย
มัดมัดมัด
กำลังเช็คไฟค่ะ เช็คไฟฝั่งข้างนี้นะคะ
ร้อยเจ็ดสิบ
กับคุณพ่อสอทอแหลมนะคะ
ครับร้อยอันนี้อันนี้ถึงแล้วร้อยเก้าสิบครับ ร้อยเจ็ดสิบอันนี้มันสั้น
คุณพ่อเฮาลุยมากเลยนะคะ เต็มที่ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ฝากติดตามรัตนศิลป์เด้อครับเด้อให้กำลังใจวันที่ยี่สิบเก้านะครับบัตรราคาแค่ ยี่สิบเก้าบาทนะครับหาดูที่ไหนไม่ได้ครับแค่ค่าบัตรนี้ก็คุ้มเกินคุ้มแล้วครับแค่เวทีระบบแสงสีเสียงนี่ยี่สิบเก้าบาทนี่เขาเรียกว่าคุ้ม แต่สิ่งสำคัญนะครับเจอน้องๆนะครับแล้วก็เจอลูกนะครับชาวรัตนศิลป์นะครับหมอลำหนาไม่พร้อมจังใดก็ฝากน้องอุ้มกัลยาด้วยครับติดตามแล้วก็ให้กำลังใจน้องเยอะๆนะครับสู้ๆครับ
ขอบคุณค่ะ มาเป็นแต่ว่าไทยดูดูแถคุณพ่อแหม <laughs> ฉะนั้นก็ฝากช่องน้องอุ้มกัลยาน้ำเด้อค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะน้องอุ้มก็จะลาไปก่อนแล้ว อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเพียงเท่านี้ก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ